ก็กลับสวัสดีด้วยครับวันนี้นะคะพี่ก็จะมาแนะนำแอปนี้เลยนะครับผม จ้า นะครับผมมันก็แอปเหมือนแอปทั่วๆไปเลยนะครับนะแต่มันจะเป็นเกมให้เลยนะครับผม โอ้ยรำคาญ นี่เลยนะครับผมมันจะเดี๋ยวคลังกด ไปที่คำว่าคลัง คลัง ผมจะบอกเลย ว่าอันไหนที่มัน สามารถเล่นในเกมนี้ได้เลย นี่เกม นี้ ถึง เกมสุดท้ายเลย นี่ถึงเกมนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมที่ดีแต่ผมชอบเกมนี้ มาดู ผมชอบมากเลยมันเป็นเกมที่สามารถฝึกวินัยได้นะ ไป อย่างนี้เลยให้ไอ้ตัวนี้มาปุ๊บแล้วก็กดอย่างนี้เลย แพะแปะ นี่ก็ได้3คะแนนอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นเกมที่ ฝึก ความจำ สติสมาธิ นี่ไง ถ้าเราไม่มีสติมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ใช่ไหมล่ะครับผมการที่เรามีสตินี่ก็ถือว่าดียิ่งไกล คะแนนยิ่งเยอะครับผม นะครับผมมันเป็นเกมที่ดีสำหรับเกมที่ไม่สามารถแบบว่าเกมนี้ได้เกมเดียวนะครับก็สามารถมาโหลดได้เลยนะ แล้วก็แนะนำคลิป ไอ้พวกนี้แล้วอีกอย่างนะครับผม นี่แน่แบบนี้เลย นะครับผม แล้วก็ โอ้ย โอ้ย อ่ะ ตีมั่วได้สี ในของเพราะว่าเดี๋ยวรอแป๊บ นะผมเพราะเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่สามารถใช้ได้รวมๆกันเลยนะ เพราะว่ามันก็สามารถทำให้เกมเลื่อนได้นะว่าพี่ครับพี่ครับเกม Free Fire เกม Free Fire พี่ไปไหนครับผมผมอยากมีเกม Free Fire ผมอยากเล่นเกม อะไรนะ ผมอยากดูพี่เล่นเกมนี้แล้วครับพี่ ได้ไหมได้อะไรประมาณนี้นะ พี่ก็สามารถแบบว่าทำอะไรได้ นะผมก็น้องๆก็บอกว่าก็รีบทำให้หน่อยนะพาร์ทที่ 4จะออกตัวเมื่อไหร่ก็ เรื่องนี้ก็ พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะออกตัววันไหนนะเพราะว่า Minecraft ของพี่เนี่ยมันก็ยังใช้งานไม่ได้อยู่ พี่ก็จะมาเล่นเกมไอ้สองพวกนี้เกมนะ เกมนะคะผมมันก็ไฟตัวเดียวกันเลยแต่ ก็พี่ก็จะมาเล่นแบบนี้เลยเนาะแต่เป็นพวกเป็น ซีรีส์อะไรประมาณนี้นะคะผม โอเคครับ ใครอยากดูซีรีส์ แบบ ซีรีส์พวก นั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ซีรีส์กดไลค์ด้วย